อีกเมนูหนึ่งนะที่ผมพาทุกคนมาดูเป็นข้าวอบมันปู อันนี้คือเป็นมันปูล้วนๆเลยนะเขาเอามันปูมา grill นะครับ อันนี้เขาก็จะโปะข้าวไปในหม้อดินของเขานะ ซึ่งหม้อดินอันนี้คือเขาไปผ่านความร้อนมาแล้วด้วยนะครับนี่แล้วเขาก็จะโรยมันปูเมื่อกี้ น่ากินมาก นี่ ผมว่าได้ยินเสียงซ่าเลยอ่ะ เพราะว่าด้วยกับตัวหม้อดินที่มันยังมีความร้อนอยู่นะครับ แล้วก็ top ด้วยเนื้อปูอีกนะ เมนูนี้นี่คือคนชอบกินปูห้ามพลาดนะครับ
แล้วก็เมนูนี้เลยข้าวอบมันปูที่ผมพาทุกคนเข้าไปดูในครัวมาตะกี้เหมือนกัน ซึ่งเขาจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่เดี๋ยวผมลองราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แซ่บคือมันมีความมันๆอ่ะแล้วก็ไปเจอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันแบบเผ็ดกำลังดี สามารถทานคู่กันกับทอดมันกุ้งของเขาได้ ก็คือดูข้างในนะ กุ้งแบบเน้นๆเลย คือสั่งมาทานเป็น appetizer ก็ได้หรือกินกับข้าวก็ได้ครับนี่อันนี้เมนูยำถั่วพูกุ้งสดดูกุ้งดิตัวใหญ่มากยำถั่วพูเป็นเมนูเอาจริงที่หากินยากแล้วนะ แต่ในที่นายมีนะ อร่อยนี่ครับแล้วก็เมนูนี้ที่ผมอยากลองปลากระพงต้มเผือกเพิ่งเคยเห็นเมนูนี้ที่นี่ที่แรกเลยแล้วคือปลากระพงเขาให้ชิ้นใหญ่มากนี่ อันนี้คือต้มเผือกของเขา เฮ้ยอร่อยดีอ่ะมันเข้ากันนะกินกับข้าวนี่อร่อยเลย นี่ครับแล้วก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเครื่องดื่มนะครับม็อกเทล สดชื่นมากมันมีความหอมๆของแบบราสเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่อ่ะคือชาเขาบีบมะนาวเลมอนลงไปด้วยนะครับแล้วก็เขาจะ top ด้วยฟองนม คือเป็นเมนูเครื่องดื่มปิดจบที่แบบสดชื่นมากนี่ครับแล้วก็เมนูของหวานของที่ร้านนะครับเขาเป็นบิงซูซึ่งจริงๆบิงซูเนี่ยเขามีหลายรสชาตินะมีทั้งช็อกโกแลตรสนมสตรอเบอรี่อันนี้ผมลองเป็นชาไทยแล้วเขาก็จะเสิร์ฟคู่กันกับท็อปปิ้งนะมีเป็นคอนเฟลกมัชเมลโล่แล้วก็บุกเรียกว่ามาร้านเดียวครบจบเลยนะของคาวของหวาน เอาเป็นว่าใครอยากมาลองร้าน 99 มาได้เลยนะครับ ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม อยู่ในโครงการมาร์คราชพัฒนา หรือว่าติดถนนราชพัฒนาแบบนี้เลย ในโครงการเขามีห้องละหมาดด้วย แล้วก็คลิปหน้าจะพาไปฮารอยฮารอยที่ไหนต่อ รอเลยครับ